แรงออลี่จะไปอ่าน แรงออลี่
เน็ตลักห้าบูดแฮง <laughs> บูดตั้งแต่อันวันจันทร์มันที่วันนี้เป็นทิศแล้วนี่บูดนะกูจะบูดเลยเน่าเลยที่บอกบูดโบหน้าบูดแล้วเน็ตลักห้า <laughs> เน่าแล้ว ซ่านะอีหลีเน็ตตรงนี้ซ่าจิบหาย เป็นยังกับบ่ฮู้เห็นกับเจ้าว่ากับพิมพ์บอกไอ้ว่าแบบสิปรับปรุงอีหยังสักอย่างแล้วบ่ฮู้คือกัน หมู่เฮาเสีย3 5อันนั้นมันน่าจะซื้อติบอก มันมีคนขายอยู่
Nice.
ไปซื้อเขาก็ได้ นั่นแหละซื้อเขาจังไหนก็ว่าถูกกว่าอยู่แล้วประมาณครึ่งหนึ่งไอ้บอกไปเลย
เจ้าปีเจ้าดีกว่า
นิกกี้ 500,500 กิก30มื้อ
เอามัน
ถ้าเจ้าบ่เบิ่งเด้ถ้าเจ้าบ่เบิ่งสำหรับข่อยเด้ถ้าเจ้าบ่เบิ่งอันนั้นเด้สำหรับข่อยเด้ถ้าเจ้าบ่เบิ่ง YouTube อีหยังอันนั้นเอามาเล่นเกมเฉพาะข่อยว่าจังได๋ก็คุ้มถ้าสิเบิ่ง YouTube นั่นนี่ข่อยแนะนำมันบ่คุ้มเลย มีก็แพงยามนี่
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ติดตาม2 ปีบ่เคยได้เล่นนักบาทนี้ก็เข้าให้ทันที่แหละโอ้ยป่านที่เล่นน้ำอารมณ์ดีเอ้ยกับฮู้อยู่ เอาแม่
มา
ไล่มันไล่มัน
มาไปที่ลองฮะ
ไล่มันเลยไล่มันเลย เข้าไว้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 เข้า
เดี๋ยวมีแองเซ็งเนาะ
เออ เฮียอู้โคตรเท่ไอสัตว์แม่งเท่เกิน สกินมาลงมาลอยปับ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 แตกบอกเอาแล้วตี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 
พอไอ้สัตว์
ตุงไว้ตุงไว้
เดี๋ยวไปแล้ว
ถอยเข้าป้อมละ
แม่สูบอลนี่นะนี่มันเกิดเนี่ยเอาแม่สูเอ้ยมันเห็นมาเราแลนเอาแม่ตัวนี้ยิง แองยิงสูไปแม่ตัวนี้แตก
โอ้ยสัตว์ไม่น่ายื่นขาออกไปเลย
เอ้ยน้อยเดียว นี่มาเลยเตา มันหนีอยู่
บ่ทันแล้วเข้าบ่ทันค่อยหาเกิด เอ้ามังกรบ่เข้าอาจารย์มังกรเห็นมัน กูหนัก
โอ้ยสัตว์เอ้ย
โอ้โหแม่ง
หนาคน
โอ้โห
เราโคตรเสียเลยที่เราลุ่มก็บ่ได้ลุ่มก็เสียอีก
ก่อนเก็บแย่งไง
เอาเลยเลย ลองให้
เขาเอาอะไรล่ะเอาจังไหนเอาจังไหนก่อน
แม่ ไป แทงให้ปะนี้ แทงไหม
มาเลยนี่ตายสัตว์มาดิ
ย่านเนี่ยว่ายืนแทงให้ปะนี้
เอาคลิปจาน กองกลางแตกเงี้ย มากวนตีนแล้ว
แทงเข้าทีเดียวนะ
เราตายนะฮัลโหลเฟียเนี่ยนะให้ตายก่อนให้ตายก่อนไอ้เหี้ยมาดิ
อ๋อ
หมูเฮาแรกเฟียมีมาเล่นมือแรกได้ซ็อกโก้เลยเอ้ยมันก็ต้องแบบเอาสกินมาแอกก่อนเดี๋ยวมันได้ซ้อมเซลรถเดี๋ยวมันไปซ้อม
มาเล่นจะไหนวะเล่นเนาะ ไหว
มันเปิดอันตีเหรอแซงนี่ เปิดแล้ววะเห็นแล้ววะ
เปิดแล้ว
โอเคเป็นเด้อ
เปิดแล้วมันรีกูดาวอยู่ มันแย่ง
ສວນມາ ສວນມາ ເບິ່ງແມ ບໍ່ໄດ້ເບິ່ງແດ່ບໍ່ ສວນມາ ถอยก่อน ถอยก่อน
ເຈົ້າເບິ່ງສະຕຣີມຢູ່ ອ້າຍໃສ່ ເຈົ້າບໍ່ເຫັນມັນຫຼິ້ນຢູ່ນີ້ນະ ຮະ?
ขมับแม่ง
ຕົ້ມຄືຫຍັງ? ຕົ້ມຫວາ? ຄືຢາກຮູ້ໃຫ້ຄວາມໝາຍ ຕົ້ມກໍຄືແບບເອົານ້ຳຄ້າງໝໍ້ໃສ່ໄຟ ແລ້ວກໍເອົາມືໄປຈຸ່ມ.
บ้าเปล่าเนี่ย
ເຮີ້ຍ ສູມາດູ.
ແມ່ ນີ້ນ້ຳສິງອັນເນີ້ຍ ແມ່ ສູ ຂອງອັນນີ້ຮະ ເງົາລົງເນີ້ຍ ມັງກອນ ໂອ້ຍ ມັງກອນກໍລົງ.
ເອີ ນີ້ມຶງມາດິ ໝາຈຸຫຼົງບັກຄວາຍ.
เหมือนมึงเหวออะ
ເອົາໄໝ ຢ່າໃຫ້ມັນມີເຄຍຄລິບໄໝ ມັງກອນ ລະວັງມັນເຄຍຄລິບ.
ໄປ ໄປ ເຈ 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 ໄປແລ້ວ.
ໄອ້ສັດເລີຍເນາະ.
ແມ່ ລົງນີ້.
ມາດິ ມາດິ ໄປໃສຈານ?
ເອົາມາ
ໄປໃສ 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 ຈານ ຈານ ມາດິ ມາດິ ຫວດ ຫວດ ຫວດ.
ເລີຍ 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 ເລີຍ.
ຂ້ອຍສະກິວບໍ່ເຖິງ.
มึงเป็นส้นตีนอะไร
ມຶງມາດິ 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 ມາດິ.
เหมือนมึงเหวออะ
ມຶງຄິດຕາຍເອງນະ ແຕ່ມຶງຮຽບຮ້ອຍ
ຮຽບຮ້ອຍ ຈານເອີຍ ຈານ ບໍ່ໄດ້ລະ ແບບມັນເປີດອັນຕິແນ່ນອນ.
ນະ
ເບິ່ງຄລິບບໍ່ມີ. ໂອ້ ມີຫຍັງວະ?
ເອົາ ອັນນັ້ນກໍຕາຍກໍອີກແຫຼະ ແຕ່ມຶງລົດອັນນັ້ນນະ ຕົວນີ້.
ເຮີ້ຍ ເອົາລຸມດູ ລາ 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 ກຳລັງມາ ກຳລັງມາ. ນີ້ ນີ້ ມັນສີຟ້າ ສີແດງຢູ່.
ເອີ ຈະລົງນີ້ນະ.
ເຮີ້ຍ ຮັບມັນດູ ຮັບມັນດູ ນີ້ ນີ້ ຮັບມັນດູ ເອົາມັນດູ ເອົາມັນ ນີ້ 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 ບັກນີ້ກ່ອນ ບັກນີ້ກ່ອນ.
ມາ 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 ມາ.
ຂ້ອຍສະໂລບໃຫ້. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ເອົາຢູ່ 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 ເອົາຢູ່. ເອີ ມຶງມານີ້ <laughs> ອານາບີກູລົງໂຄງໄອ້ເหี้ຍ. ບັກໂນແລນໂລດ ເອົາບັມກ່ອນ ບັມກ່ອນ. ໂອ້ຍ ບັມມັນເບິດ ບັມກ່ອນນະ ເອີ 14 ວິພຸ້ນ. ຈຸດຈົບຄົນຫິວ ມັນຕ້ອງຫຼິ້ນຈັ່ງຊີ້ຈານ ມັນຕ້ອງຫຼິ້ນຫ້າວໆ. ເອົ້າ ຈຸຕາຍຫຍັງວະ ໂອ້ຍ ຊາເວຍກູ. ໄປໜຶ່ງ ໄປໜຶ່ງນະ ໄປໜຶ່ງນະ ຂ້າຄົນກ່ອນ. ດຽວ ດຽວ ຂ້ອຍບໍ່ມີອັນຕິ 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 8 ວິພຸ້ນນະ. ມັງກອນລົງດູ ເหี้ຍ ປານໃດມັນຊິລົງ ເหี้ຍ ມີດູ.
หายตัว
ເອົາມັນໃສ່ລະ ເອົາຟິກເກີ ໄອ້ເหี้ຍ ກູຕີເหี้ຍຫຍັງນີ້. ເອີ ກຳລັງໄປ ກຳລັງໄປ ກຳລັງໄປ. ຈະໄລ່ມັນໂລດລະ ຈະກະທື່ບມັນໂລດ ຄ່ອຍຕີໂລດນີ້ ໄປກະທື່ບມັນ ດຽວໄປ ດຽວໄປ ຕີໂລດ ຕີໂລດ ມັນງັດເຈົ້າຊື່ ເຈີອັນຕິ.
ມັນຕີໃສ່ຂ້ອຍນີ້ ເຈ້ຍເກືອບตาย
นี่นะ
โอ้ย มันไล่กู เออ ไอ้เหี้ย แม่งมันแทงนะ <laughs> จูหลงบักควยเอ้ย
ใจตัวเอง
ເອົາ กูมีเกาะบักควย
ทำอะไรเขาไม่ได้จริงๆ กุสามโก้
ตายบักควย โอ้ย สุกูตาย บักจูหลง จูหลงหลอนไอ้เหี้ย หลอนบังซา ເອົາ ມີຫຍັງ ມີນີ້ ມີຫຍັງໃນຈານ ມີຫຍັງນີ້ ມີຫຍັງໃນຈານ ຈານ ນີ້ ນີ້ ຈານ.
ຄືນຄຳນີ້ນະ ໄມ່ ເລ່ນໄຫວຄືນຄຳນີ້ນະ ນີ້ ນີ້
ຫຼິ້ນໃຫ້ຄຸ້ມ ຫຼິ້ນໃຫ້ຄຸ້ມ ບໍ່ต้องถามເດີວ່າເປັນຫຍັງອ້າຍຄືຫຼິ້ນແຕ່ເຟย่າຫັ້ນ ພວກເຈົ້າຫຼິ້ນໃຫ້ມັນຄຸ້ມ. ເອີ ເທ່ ເທ່ ບາມັນ ບາມັນ ບາຟ້າ ເອົ້າ ມັນບານກູ ໄອ້ເหี้ຍ.
ເອີ ເອີ ຈູລົງມາ.
ເອົາມັນ ມັນຫວານ ບິນກູດູ ມຶງບໍ່ບິນຫວາ.
Oh my god!
ເອົາແມ່
ກົດໄລກົດແຊເດີທຸກຄົນເດີ ຝາກໄລຝາກແຊໃຫ້ຈູຫຼົງໄມ້ຈິ້ມແຂ້ວໜ່ອຍເດີ.
ເອົາແມ່
ໂຮງຮຽນ
ກູຢ້ານມັນວ່າ
ເອີ ຢູ່ຄົນລະເລນເດ້. ຈູຫຼົງອັນຕີແລ່ນໜີກູເລີຍ ແມ່ງກູຍ່າງມາໃກ້. ໂອ້ໂຫ ມຶງກໍຢ້ານກູເກີນ. ເອົາປ້ອມເທິງກ່ອນ.
ມາ ອັນນັ້ນນະ ບໍ່ແມ່ນ
ບໍ່ເຄຍວະ ມັງກອນ what the fuck ນີ້ມັນບໍ່ເຄຍ ຄີມ ໂອ້ຍ ຖາວອນຊິເບິດຈັກເພັດ ໜ້າຈະບໍ່ເບິດຫຼາຍດອກ ອ້າຍໜ້າຈະໄດ້ຟຣີ ອ້າຍສະສົມໄປກ່ອນ. ເຫັນຄືກັນ ເອົາປ້ອມນີ້.
ເອົາ ຈູລົງເຂົ້າຫຼັງ. ເອົາ
ຂອງແຕກຊ້ຳໄອ້ເหี้ຍ. ຫວານຫວານອ່ອນຕາຍແທ້ພີ່ໂທນີ້ ຫວານຫວານມັນຫຼິ້ນໄດ້ເດີ ແບັງມັນຫຼອນ ກິນທ້ອງຫຼາຍກວ່າກັນນີ້ ປາດແຮງສຸດໆ. ອີຫຍັງຜູ້ໃດແຮງ ໄອ້ເຟย่ານະ ຍ່າມັນນັ້ນແຫຼະ ສະແຕັດ ເອີຍ ມັນແບບໃໝ່ວະນີ້ ຫາກໍຮູ້ວ່າມັນເປັນດາວແບບໃໝ່ນີ້. ຈົບຄັບ ຈົບຄັບ. ໂອ້ໂຫ ເຟย่າໂຄດຕຶງ ພວກເຈົ້າເອົາໄອເທັມໄປຫຼິ້ນໄດ້ເນາະ ຢືມເຂົາມາຄືກັນໄອເທັມກູ. <laughs> ມາ ມາ ເທ່ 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 ແຄປໄວ້ ແມ່ງໂຄດໂຫດເລີຍເຮຍ ແຄປໄວ້ ແຄປໄວ້ ນີ້ ນີ້ ໃຫ້ໂລກຈາລຶກໄວ້ ເຮົາຫຼິ້ນເຟย่າໂຄດໂຫດ. ບໍ່ໄດ້ MVP ອີກ ໂຫ ຫຼາຍ MVP.
ຄົນມັນຕຶງ.